คุณผู้ชมครับนักแสดงรุ่นใหญ่ อ้อย กาญจนา จินดาวัฒน์เสียชีวิตแล้วนะครับในวัย 61 ปีด้วยโรคหัวใจ เมื่อเวลา 16:47 น.ที่ผ่านมาครับโดยมีกำหนดรดน้ำศพที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารในวันพรุ่งนี้นะครับ 28 สิงหาคมเวลา 15 นาฬิกาครับ สำหรับ อ้อย กาญจนา จินดาวัฒน์เกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2501 เข้าวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณาและถ่ายแบบแฟชั่นให้นิตยสารต่างๆก่อนจะเริ่มเข้าสู่วงการแสดงในปีพุทธศักราช 2524 และมีชื่อเสียงจากการรับบทนำในภาพยนตร์เรื่องด้วยรักและผูกพันประกบคู่ธงชัยแม็กอินไตและสานต่อความสำเร็จกลายเป็นดาวค้างฟ้ามาจนถึงปัจจุบันและมีทายาทเป็นนักแสดงชื่อดังอย่างน้องเพลงกวินตารอดเกิดทางนี้น้องเพลงกวินตาลูกสาวและครอบครัวยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวโดยจะแจ้งรายละเอียดพิธีการรดน้ำและสวดพระอภิธรรมให้ทราบอีกทีในภายหลัง ทั้งนี้นะครับ อ้อย กาญจนา จินดาวัฒน์เคยมีผลงานละครและภาพยนตร์ที่สร้างชื่ออาทิอีสาด้วยรักและผูกพันนาคีขมิ้นกับปูนยุทธการปราบเมียน้อยด้วยเนื้อนาบุญเจ้าสาวของอานนท์สามีตีตราคมพยาบาทเป็นต้นโดยผลงานละครเรื่องสุดท้ายคือหนี้เสน่หาในปีพุทธศักราช 2512 ทางช่องวันครับ